ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ วันนี้ฮะมากับลูกพี่พี่ล็อกจะไปทำภารกิจลูกผู้ชาย เราจะกลายไปเป็นรถถังสุดหล่อเท่และแข็งแกร่ง
Oh my God.
เราจะไปต่อสู้กับคนอื่นด้วยฮะ ไปดูกันเถอะฮะว่าหมากับลูกพี่จะเอาชนะคนอื่นได้ไหมหรือโดนคนอื่นเขายิงตุ้ยเย่ Let's go โอ้ยพี่ล็อก
เฮ้ยมาโง่นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย โอ้โห ข้างหน้าฉันมีรถถังคันเบ้อเร่อเลย
เอ้ยของผมใหญ่กว่าพี่ล็อกแน่นอน เกมนี้ชื่อเกมว่า World of Tank อะทุกคนเป็นเกม PC ที่เล่นได้ฟรี
ว้าว ของฟรีฉันชอบชอบ
ลูกพี่ตอนนี้เขามีโค้ดสุดหล่อเท่ด้วยนะฮะ แล้วต้องใส่โค้ดว่า TANKMANIA เราจะได้ premium account ฟรีไปใช้ 7 วันเลยฮะ
ว้าว
และก็ได้รถถังพรีเมียมฟรีๆด้วย
ว้าว
แถมยังได้เครดิตอีก 250,000
ว้าว
ว้าว เอาไปอัพอะไรได้เยอะแยะเลยลูกพี่
สุดยอด
ที่นี่เขามีรถถังมากมายหลากหลายแบบเลยนะฮะ มีคันกระจิริกระจอยลอยด้วยลูกพี่
เฮ้ยเหมือนแกเลยกระจิตดิกระจายเลย
เฮ้ยผมไม่เล็กนะครับผมนี่คันนี้เลยเนี่ยบิ๊กบึ้ม ว้าวอันนี้ล้อใหญ่เบ้อเริ่มเลยพี่ล็อก อันนี้นี่ไงรถถังพรีเมียมพี่ล็อกเขาชื่อ Excelsior
เฮ้ยทำไมแกมีอ่ะ
เพราะผมใส่โค้ด TANKMANIA ไปแล้วไงฮะ
เฮ้ย
<laughs> ลูกพี่เลือกรถได้ยัง
นี่ฉันได้แล้วรถถังคันบิ๊กเบิ้ม
หมาก็ได้รถถังแล้วลูกพี่แต่แบบว่าหมาไม่อยากไปทั้งนี้อ่ะ
ทำไมอีกอะ
มันไม่แฟชั่นเลยพี่ล็อก มันไม่แฟชั่นแล้วมันไม่มีแรงเดิน
อ๋อรถไม่แดงไม่มีแรงวิ่งใช่ไหม
ใช่อะขอหมาตกแต่งรถของหมาแป๊บหนึ่ง
3 hours later.
ชแวบชดา
แค่แย่
นี่คือรถของหมาเป็นไงทุกคนหล่อเท่ไหมฮะ
เฮ้ยเป็นไงฉันอยากเห็นฉันอยากเห็น
พี่ล็อกอยากเห็นเหรอฮะ
ใช่
ได้เลยเดี๋ยวผมออกไปให้ดู ลูกพี่
เย้ยหมาโง่เราเข้ามาในเกมแล้ว
ใช่เลยฮะลูกพี่เห็น skin ผมยังหล่อเท่
มีอะไรจะบอกอะ
ทำไมอ่ะ
skin แกฉันมองไม่เห็นน่ะ
โธ่พี่ล็อกอดเห็น skin อันหล่อเท่ของผมเป็นบุญตาบุญตูด
<laughs>
ลูกพี่เราจะต้องไปบุกยึดฝั่งตรงข้ามฮะโดยฮัสกี้เป็นหมาบุกตะลุยพี่ล็อก
หมาโง่แกใจเย็นๆนะเกมนี้เราต้องค่อยๆลอบเร้น
เฮ้ยพี่ล็อกลอบเล่นอะไรไม่มีบุกตะลุยไปเลยลูกพี่
ใจเย็นนะหมาโง่ใจเย็น
husky สายลุยมาแล้ว Oh no oh no พี่ร็อคผมโดนเจอตัว
ไหนตัวอยู่แล้วเอ้ามาโง่ถอยก่อน
โอ๊ยมาเจ็บ พี่ล็อก โซ่จักรยานขาดเอ้ยไม่ใช่โซ่รถถัง
<laughs> มาโง่ถอยมาก่อนเร็วโอ้โห
เขายิงหมามาจากไหนก็ไม่รู้ลูกพี่
อ๋อมาโง่อาจจะเป็น SPG ที่ยิงเราหลบ
Oh no มาเจ็บโอ้ว้าวพี่ร็อคหมากำลังจะตุเย่ โอ้
ไม่มาโง่
ล้อจักรยานขาดอีกแล้วพี่ล็อก
<laughs> มาโง่
ลูกพี่
แกจะขาดทุกๆ2 วิไม่ได้นะเว้ยโอ้ลาก่อยมาโง่มาโง่
อเบอร์
<laughs> หมา husky เป็นไงเป็นหมาบุกตะลุย
หมาบุกตะลุยตุ้ยเย่อย่างรวดเร็ว
ไปตุยข้างหน้า
ไหนเราสอดส่องดูเพื่อนหน่อยโอ้โหเนี่ยพี่ร็อคเพื่อนเขาแบบว่าแอบข้างหินเอานี่พี่ร็อคนี่ไง
<laughs> มาโง่จะกำลังจะไม่นะ
พี่ร็อค oh no
รถถังว่ายน้ำได้ไหมหมาโง่
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่นับอะหมาแค่ทดลองกลยุทธ์ฮัสกี้บุกตะลุยเฉยๆอะ
อ๋อยังไม่เอาจริงนะยังไม่เอาจริง
ใช่อะยังไม่เอาจริงครั้งนี้แหละเอาจริงแน่นอน
ตุยเย่เป็นคนแรก <laughs>
ยังยิงใครไม่ได้เลยด้วยพี่ร็อคทุเรศมากอะ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยครั้งนี้แหละหมาจะพิชิตศัตรูให้หมดเลย ลูกพี่เราต้องอ้อมไปทางภูเขาดีกว่าพี่ร็อค
เราต้องรอบเร้นไปตามซอกหลืบต่างๆหมาโง่
ใช่ครับไม่เปรี้ยวแบบพุ่งตรงไปอีกแล้วพี่ร็อคไม่เอาแล้ว
มันมีหมาแต่ไม่รู้ชอบวิ่งไปคนเดียว
แล้วก็กลายเป็นฮัสกี้5 วิครับพี่ร็อค
<laughs>
พี่ร็อคหมาอยากชนต้นไม้ลายทางเล่น แน่ๆ
หมาโง่เขาให้ทำลายรถถังฝั่งศัตรูไม่ใช่ทำลายต้นไม้วาย
เฮ้ยผมกำลังไปไงลูกพี่
นั่นไงหมาโง่
นั่นไงลูกพี่ นี่แน่
เจอแล้วฉันกำลังจะยิงเข้าไป
ฮัสกี้ยิง
โอ้เรียบร้อยเข้าไป1 ดอกโอ้เอาละสิเข้าไปอีก2 ดอกนี่152 damage
นี่แน่
นี่3 ดอกโอ้สุดยอดเข้าไปตัวเยอะแล้ว นี่น่ะ
ฮัสกี้ต่อสู้
โฟกัสไฟ
ว้าวฮัสกี้ยิงได้พี่ร็อค
โฟกัสไฟ
เอ้ยเขาเจอหมาด้วย ลูกพี่หมางานงอกพี่ร็อค
เจมาโง่ อะไรเกิดอะไรขึ้น
หมาต้องถอยก่อนหมาโดนยิงไปครึ่งหนึ่งแล้วพี่ร็อคดูเลือดหมาดิ
โอ๊ยมาโง่ชนดปืนระยะไกลยิงอีกแล้วโอ้ no
พี่ร็อคซ่อนตัวเร็วเข้า
โอ้โหกว่าจะถอยเต่า simulator <laughs> นี่มันรถถังหรือเต่าเอ้ย
หนืดมากครับพี่ร็อคเราวิ่งบนหิมะไงลูกพี่โอ้โนมีคนเจอผมมีคนเจอผมพี่ร็อคผมไม่ใช่ฮัสกี้ผมเป็นต้นคริสต์มาส
<laughs> เอาละคราวนี้แหละบุกตะลุย
โอ้เจ็บใครยิงฮัสกี้พี่ร็อคหมากำลังโกยหมาโดนปืนใหญ่ยิงมา oh no พี่ร็อคฮัสกี้กำลังระบาด
โอ้โหตรงนี้มี3ตัวถอยก่อนถอยก่อนถอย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 หมาโง่ถอยถอย
เอาพี่ร็อคผมหนี SPG อยู่
หมาโง่
พี่ร็อคพี่ร็อคกลับไปข้างหน้าที่ไหน
ไอ้ เกตไปไอ้หมาโง่ไปก่อน
เดี๋ยว ลูกพี่
ถอยก่อนหมาโง่ข้างหน้ามีเยอะเกินไป
สามัคคีคือพังมาก เออเจ็บปวด ลูกพี่หมากำลังจะ
กำลังจะอะไร หมาโง่จะหลบหลังหินนี่แน่ไม่มีใครเห็น โอ้ยหมาโง่มีคนไปยึดฐานแล้วอีก1 นาทีเท่านั้น รีบถอยทัพแล้ว
เราจะกลับไปทันได้ยังไงเพื่อนเราต้องไปแล้วล่ะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพื่อน
โอ้ไม่เรากำลังจะแพ้30 วิ
เฮ้ยมีเพื่อนเราไปยึดฐานเหมือนกันน่ะ มาต่อสู้
นี่แน่
หมาต่อสู้
ยิง ยิงหมาโง่จะกำจัดได้อีกหนึ่งคัน
โอ้พี่ล็อกหมากำลังจะตกเขาพี่ล็อกหมาตกเขา
โอ้ไม่หมาโง่
ว้าวว้าว
เราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้
ลูกพี่ดูสภาพรถผมเว้ย หมาจะเปลี่ยนกระสุนเล่าหมาว่ามันเป็นที่กระสุนพี่ล็อกกระสุนเรามันไม่แข็งแกร่งพอลูกพี่
ใช่เหรอ
ใช่อันเนี่ยหมาไม่เอาอันนี้เลยหมาจะเอาอันนี้กระสุน HE เจาะเกาะลูกพี่
จัดไป
นี่หมาเอาไปทีเดียวอย่างเดียวหมดเลย75นัดเลยนี่แน่เฮ้ยคราวนี้แหละหมามั่นใจมากเพราะกระสุนหมาแบบว่ารุนแรงมาก โอ้โนพี่ล็อกหมาโดนพบเจอโอ้พี่ล็อกหมาเจอเขา
นั่นไงนั่นไงหมาโง่
เขาหลบหมาไปข้างหลัง
ลุมเลยเราลุมเขาเลยหมาโง่
พี่ล็อกไปทางนู้นผมมาทางนี้
หมาโง่รอกูแป๊บนึงกูช้า
พี่ล็อกตัวเตรียม
เต่า simulator อยู่แป๊บนึง
นี่แหละ
โอ้โหยิงโคตรแรงโอ้สุดยอดหมาโง่
โอ้กระสุนหมาสุดยอดพี่ล็อก
หมาโง่เดี๋ยวฉันจะตีโอบไปข้างหลังนะ
ตีโอ่งทำไมพี่ล็อก
ตีโอบอ๋อหมาโง่จะโดนยิง นี่ไงขอยิงบ้าง
หมาอ้อมหลังเขามาแล้ว
นี่ไงจะอยู่ข้างหน้า
นี่แน่หมายิงข้างหลัง นี่แน่
ยิงโดนไหมเนี่ย
ไม่โดน นี่แน่
<laughs> โอ้โหโคตรแรงจริงด้วยหมาโง่กระสุน HE หมาโง่จะไม่ช่วยแกแล้วอย่างช้าๆ
นี่แน่ อีกนัดเดียวเท่านั้น
โอ้มันหนี
นี่แน่
เน
โซ่เขาหลุดแล้วลูกพี่เย้
่ เป็นไงล่ะ
ลูกพี่เฮ้ยพี่ล็อกหมาเจออยู่ตรงนู้นหมาจะแอบ sniper
ไหน mark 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 เลย mark เขาอยู่สูง
เขาอยู่ตรงนั้นเฮ้ยเขาคิดจะหลบ husky
นี่ฉันจะลุยน้ำไปโอ้โหต้นน้ำตรงนี้สวยมากหมาโง่ โอ้อยากจะแวะกระโดดออกมาเล่นน้ำได้ไหมเนี่ย
หมากำลังแอบยิงคันนี้ลูกพี่นี่แน่
นี่คันนี้ต้องเจอ ยิงเข้าไป
โจมตี
โจมตี
นี่แน่ husky ยิงคันนี้ได้แล้วลูกพี่เขาพยายามจะจุกเขาพยายามจะหนังแขกกับผมพี่ล็อกตูมตูมตาตูมตูมตา ลูกพี่เขาหลบมาหลังโขดหินแล้ว
อ๋อฉันเห็นแล้วฉันจะช่วยแกเอง
นี่แน่
ฉันช่วยเองนี่ไงแล้วเป็นไงแล้ว
นี่แน่ ลูกพี่
สุดยอดหมาโง่เรานี่มันร้อนแรงจริงๆคู่หูคู่อันตรายได้เวลาที่เราจะไปยึดฝ่ายศัตรูแล้วหมาโง่
พี่ล็อกมาอยากเล่นน้ำน้ำมันน่าเล่นมากเลยอะ
เฮ้ย เร็วหมาโง่
เร็วเข้าเราต้องไป ยิงตูดของเขานี่แน่
นี่ไงคลิกขวาเพื่อล็อกเป้า คลิกขวาเพื่อล็อกเป้ายิงอย่างต่อเนื่อง
นี่แน่ เย
โอ้โห
้
หมาโง่กระสุนของแกมันช่างรุนแรงเสียเหลือเกิน
พี่ล็อกเราสามารถยึดป้อมเขาได้
ลุยเลยหมาโง่มาเร็วมาช่วยเพื่อนยึดฐานหน่อยเร็ว
ช่วยเพื่อนยุดฐานเหรอ
ยึดฐานเอ้ยหมาโง่แกอย่ามาแซวฉันได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเรากำลังจะชนะแล้วหมาโง่
ว้าวสุดยอดไปเลยตานี้เราต้องชนะแน่นอนอีก3 วิ
2 1
2 1
เย้
เย
อย่างนี้ต้อง
้ ตื้อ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 
ตื่น
ว้าวตอนนี้เราชนะได้ลูกพี่ เย้ลูกพี่
โอ้มังโง่สุดยอดชัยชนะเมื่อกี้เนี่ยสามารถทำให้ฉันอัพรถถังจาก tier 3เป็น tier 4ได้
สุดยอดไปเลยฮะลูกพี่บอกแล้ว skin ของผมเนี่ยเป็นมงคลมากๆ
แน่
skin husky เท้าไฟเนี่ยมีรอยประทับสามตาเนี่ย
เฮ้
ว้าวลูกพี่
มาหมาโง่เรามาเล่นบอลกันดีกว่า
นั่นดิลูกพี่ทำไมเรามาอยู่ตรงสนามฟุตบอล
โอ้โหด่านนี้มีบ้านเมืองให้เราพังทลายเต็มไปหมดเลย
พี่ล็อกอุ้มมีเครื่องบินด้วย
เฮ้ยหมาโง่ฉันอยากรู้ว่าฉันกับรถไฟอันไหนแข็งแกร่งกว่ากัน
ลูกพี่หยุดติ่งตองก่อนพี่ล็อกมันมีศัตรูอยู่ตรงหน้าโอ้โนหมาโดนเห็น
หมาโง่ฉันมีความคิดดีๆ
ความคิดดีๆว่าอะไรอ่ะ
ฉันจะแอบไปหลอยหลังบ้านเขาฉันจะแอบไปยึดธงของเขา
ลูกพี่จะเอางานจริงเหรอ
นี่หมาโง่เราไม่จำเป็นต้องยิงกับเขาก็ได้เราแค่ไปยึดฐานของเขาเราก็จะเป็นฝ่ายชนะแล้วนี่เดี๋ยวฉันทำให้ดูลอบเลนไปแบบ007 Oh no หมาโง่มีคนพบเจอฉันแล้วไม่ Oh no หมาโง่จะถูกยิงหมาโง
ลูกพี่อยู่ไหนอ่ะ
่ เรียบร้อย
ลูกพี่ตัวเย่แล้วเหรอ
<laughs>
หมาจะเอาชัยชนะมาให้ได้ลูกพี่ นี่แหละ husky บุกเดียว
อีกนัดเดียว
อีกนัดเดียวโอ้พี่เขามีเพื่อนพี่ล็อกเขามีเพื่อน
โอ้ สุดยอดสุดยอดไปหมาโง่ตรงนั้นละติจูดที่ 129/84.45
ตรงไหนอ่ะ
<laughs> ตรงไหนตรงนั้นไงขวามือแก
นี่หมากำลังยิงเขาอยู่ husky สไตล์อีกนัดเดียวเท่านั้น
อีกนัดเดียว
เขากำลังจะ เจ
เจโอฮัสกี้สุดยอด
วู้
มาโง่ไม่ต้องบูเยอะเราเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่ตอนนี้มีฉันตัวเย่ไปแค่คนเดียว
โถพี่ล็อกที่น่าสงสาร
มาโง่จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละไปฉวยโอกาสยึดป้อมของมันซะมาโง่
หมากำลังไป ยึดป้อมมันเลยเพื่อน
โอ้โหยังจะชนต้นไม้โชว์อีกนะ
ลูกพี่
ว่าไง
รถผมเนี่ยมีระบบอบไอน้ำด้วยนะคะ
มันร้อนจนควันขึ้นต่างหากมาโง่
อีกแค่13วิลูกพี่
3 2
3 2 1 เจ
เย้ในที่สุดเราก็เป็นฝ่ายชนะ
วู้ฮู้ เฉลิมฉลองวู้ฮู้
แต่ฉันตัวเย่นะ
ไว้พี่ล็อกที่น่าสงสารนั่นแหละค่ะทุกคนการเป็นรถถังสุดหล่อเท่ของหมาและก็ลูกพี่พี่ล็อกถ้าทุกคนชอบเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะคะเกมนี้ชื่อว่า World of Tank เป็นเกม PC ที่เล่นได้ฟรีตอนนี้มีโค้ดสุดหล่อเท่ด้วยอะทุกคนแค่ทุกคนพิมพ์ว่า TANKMANIA ทุกคนจะได้ premium account ไปใช้เลยฟรีๆ7 วัน แล้วก็ได้ไอเทมพรีเมียมของฟรีมาใช้เพียบเลยฮะไม่ว่าจะเป็นรถถังสุดพรีเมียม Excelsior Tiger 131 Cromwell B T3485M และก็เครดิตอีก 250,000 ว้าว นอกจากนี้ล่าสุด World of Tank ก็ได้เป็น partner หลักให้กับทีมช็อคในการแข่ง Formula 4 ด้วยนะคะอย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะเผื่อเจอผมกับลูกพี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย